ออกเต็มท่อดีนะครับ ท่อสองนิ้วเลยนะครับ ลองเปิดดูครับติดไหม นี่ครับ อืม ติดได้เลยครับอืม ใช้งานได้นะครับนี่ครับ ใช้งานสว่านหินเจียได้ครับนี่ เอาลองลองดูอีกทีครับ นี่ครับ นี่ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาติดตั้งนะครับปั๊ม submerse นะครับพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เราติดตั้งนะครับโซลาร์เซลล์นะครับระบบดูดจากบ่อนะครับ ขึ้นไปนะครับ รดสวนลำไยนะครับนี่นะครับต่อแมนขึ้นไปให้นะครับ แต่ว่าเราทำเป็นทุ่นลอยน้ำนะครับใช้ submerse นะครับเพื่อจะส่งไกลๆนะครับนี่แผงโซลาร์เซลล์วันนี้เราติดชุด สี่แผงนะครับ ติดชุดสี่แผง ดูดนะครับผ่านท่อสองนิ้วนะครับ ต่อตัวนี้ให้นะครับ ไปดูนะครับไปทางน้ำนะครับ นี่ตอนนี้แดดก็ประมาณนี้ครับนี่ผมให้ดูก่อน แดดมันไม่มีครับมันมีก้อนเมฆบังหมดเลยครับฟ้าครึ้มนะครับวันนี้ น้ำก็ออกเต็มท่อนะครับ นี่ น้ำออกเต็มท่อดีนะครับ นี่ครับ น้ำออกเต็มท่อดีนะครับ นี่ ลูกค้าจะต่อไปเป็นระบบสปริงเกอร์นะครับ มินิสปริงเกอร์นะครับ พื้นที่ประมาณ สามไร่นะครับประมาณสามไร่สี่ไร่นะครับสวนลำไยนะครับ ระบบแมนสองนิ้วนะครับ นี่ท่อนะครับสองนิ้วนะครับออกเต็มท่อนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูระบบแผงโซลาร์เซลล์กันนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับนี่ ก็ ขอขอบคุณนะครับใครที่กำลังดูอยู่นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ ผมในนามร้านSorElectronicนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับที่ เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับเจ็ด สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม สามนะครับ นี่แดดมาแล้วครับแดดมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูรอบกันนะครับ ตอนนี้ปั๊มทำงานอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย รอบนะครับ นี่ นี่นะครับทำงานอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย รอบนะครับ นะครับจะขึ้นขึ้น สามพัน แล้วนะครับขึ้น สามพัน ละนะครับแดดมาละ อยู่ที่หนึ่งร้อย สิบโวลต์หนึ่งร้อยเก้าโวลต์ครับประมาณนี้ เจ็ดจุดหนึ่ง แอมป์นะครับกระแส นะครับ เจ็ดร้อยหกสิบกว่าวัตต์นะครับ สามพัน รอบนะครับ ประมาณนี้ มีชุดปลั๊กไฟให้ใช้นะครับด้วยนะครับชุดปลั๊กไฟให้ใช้ด้วยนะครับ ใช้ทั้งหมดสี่แผงนะครับ สี่แผงโซล่าเซลล์สี่แผงนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ได้ยินเสียงน้ำไหมครับเนี่ย เดี๋ยวผม การติดตั้งก็เก็บสายประมาณนี้นะครับนี่ การติดตั้งนะครับ นี่ครับ ต่อสายนะครับเก็บสายให้นะครับแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างก็ใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับสามคูณนิ้วครึ่งนะครับทั้งหมดเลย นี่เจ้าของสวนนะครับนี่ ตาชนนะครับอยู่บ้านปางคอมนะครับ ตำบลเชียงกลมอำเภออำเภอปากชมจังหวัดเลยนะครับ ตอนนี้ก็แดดมาจะจัดก็อยู่ที่เดี๋ยวนะครับผมให้ดู
มะขามหวานก็มีขาย
ตอนนี้ก็ สามพันรอบนะครับ ไปดูนะครับเดี๋ยวผมกลับไปดูน้ำอีกรอบหนึ่งก่อนนี่มะขามหวานช่างบอยขโมยมะขามหวานแล้วเนี่ย
โลละเก้าสิบครับโลละเก้าสิบ
กลับไปดูน้ำกันนะครับ ไปดูน้ำกันตอนแดดนะครับจัดๆเลย ว่าออกแรงไหม นะครับ เพราะเมื่อกี้เราถ่ายกันมันแดดไม่ออกไง โชคดีมากเลยนะครับที่ แดดออกจะได้เห็นน้ำแรงๆนะครับ นี่ น้ำออกแรงๆเลยนะครับ นี่ครับออกเต็มท่อนะครับ ออกเต็มท่อดีนะครับ ท่อสองนิ้วเลยนะครับ เหมาะสำหรับเกษตรที่ ต้องการลดต้นทุนนะครับ พลังงาน สะอาดนะครับตัวนี้เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์พลังงานทดแทนนะครับ ไม่ต้องมีไฟฟ้านะครับไม่ต้องมีน้ำมันนะครับ ติดตั้งครั้งเดียวจบนะครับไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มนะครับ เรารับประกันงานติดตั้งหนึ่งปีนะครับ นี่ ก็น้ำก็ใสดีนะครับก็ในบ่อลูกค้ามันก็ใสแล้วครับ นี่ครับทีนี้ก็ ลำไยมันมีน้ำมันก็จะออกดอกออกผลดีนะครับผลผลิตก็ดีขึ้นนะครับเพิ่มผลผลิตนะครับให้กับ ชาวเกษตรของเรานะครับ แต่ก่อนเนี่ยน้ำมันไม่พอนะครับหน้าแล้งนะครับลำไยมันก็ไม่ออกดอกออกผลนะครับ พอ นำพลังงานทางเลือกนะครับพลังงานทดแทนนะครับนี่ เข้ามาติดตั้งก็จะติดตั้งระบบน้ำนะครับให้กับต้นลำไยนะครับ ก็จะทำให้เพิ่มผลผลิตได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่านอกจากที่ปั๊มน้ำได้แล้วเนี่ยชุดสี่แผง เรายังมีชุดปลั๊กไฟนะครับไว้ให้ใช้เวลากลางวันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ชาร์จมือถือนะครับ ชาร์จแบตกรีดยาง ชาร์จโคมไฟหรือว่าจะเป็น เครื่อง รั้ว ล้อมวัวนะครับ ต่อจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เครื่องรั้ววัวนะครับเครื่องช็อตวัวครับ ต่อจากตรงนี้เลยหรือว่าจะเป็นสว่านหินเจียนะครับใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ช่างบอยนะครับช่างจอมนะครับ เปิดหินเจียให้ดูนะครับ เปิดได้เลยนะครับไม่ต้องปิดปั๊มนะครับ กดเข้าไปด้านในครับสวิตช์ใต้กล่องสีน้ำเงิน ลองเปิดดูครับติดไหม นี่ครับ อืม ติดได้เลยครับอืม ใช้งานได้นะครับนี่ครับ ใช้งานสว่านหินเจียได้ครับนี่ เอาลองลองดูอีกทีครับ นี่ครับ นี่ปั๊มก็ยังทำงานได้อยู่นะครับนี่ครับ แดดไม่มีมันก็จะรอบตกนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าแดดแรงๆเนี่ยมันจะ รอบไม่ตกนะครับ เป็นไงครับช่างจอมครับชอบไหมครับเนี่ย เมาค้างนะครับเนี่ยเมาค้างอยู่นะครับ
โอ้ย เศร้าแล้ว
นี่
กินแล้วมุดนี่หึงเลย
โอเคนะครับดีป่ะครับตา
อ่าดีเนาะ
ดีป่ะมีไฟให้ใช้เนาะ นี่ครับฐานเสาครับเทนะครับ
เสียบผักเหมือนว่านี่ก็ได้เนาะ
แมนเอาปลั๊กมาห้อยนี่ก็ได้ครับตากระซัดมือถือไปนี่ฟังวิทยุเปิดเพลงฟังไป เก็บ
สบายดี
ลำยงลำไยไปโอ้มวน
เนี่ยให้อยู่ของบ้านเนี่ยแต่เอา
เนี่ยแอมนะเห็ดบ้านหนอนได้เลยนะ
ไม่อืม
เอาไม้มาปูเลย
มาเลย
นั่งให้เลยเห็ดเที่ยงน้อยนี่
บาย
ปลั๊กไฟ <laughs> แอมขาตู้ไปที่เลย
อืมตัดสมัยเนาะเนี่ยหรอวะ
แม่นแล้วแล้วครับตาโอเคนะครับสำหรับวันนี้ ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ
อย่าลืมนะครับมะขามหวานนะครับโลเก้าสิบบาท
สวัสดีครับ